และอันนี้ก็คือลูกตาลที่แจ็คซื้อมาหนึ่งถุงแช่ฟิตจนแข็งแบบนี้เลยนะครับให้เป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย นำลงไปแช่ครับจะได้ปอกง่ายๆแช่น้ำผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับน้ำแข็งด้านนอกไม่มีแล้วสามารถปอกตาลได้เลย วิธีนี้ก็จะทำให้เราปอกง่ายมากๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรตามด้วยผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาสิบนาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับแช่ครบสิบนาทีแล้วแล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางก็พอครับผ่านไปเจ็ดนาทีผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่เนื้อลูกตาลลงไป เนื้อลูกตาลที่จะใช้ทั้งหมดก็คือสี่ร้อยกรัมนะครับพอเนื้อตาลของเราสุกนิ่มดีแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปสามร้อยกรัม ตามด้วยเกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วแบบนี้นะครับปิดแก๊สได้เลยแล้วก็ใส่น้ำใบเตยคั้นสดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ แจ็คใช้เป็นถาดขนมขนาดสิบคูณสิบนิ้วนะครับ เทลงไปได้เลย พอช้อนฟองออกเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับรอให้วุ้นเซ็ตตัว